สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับตุ๊กอีกแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากตุ๊กกันนะคะวันนี้ตุ๊กจะพาทุกคนมาเย็บนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ตุ๊กจะพาทุกคนมาเย็บนะคะจะเป็นคอเสื้อนะคะทุกคน นี่ค่ะ จากคอเสื้อที่เป็นคอกว้างคอลึกนะคะจะเป็นจะทำให้เป็นไซส์คอเด็กนะคะประมาณนี้ นี่ ตุ๊กจะมาทำให้เป็นคอไซส์เด็กประมาณนี้นะคะทุกคน อันนี้ตุ๊กได้ทำการเลาะเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้เป็นคอเสื้อเดิมนะคะที่ตุ๊กได้ทำการเลาะออกจากตัวเสื้อเรียบร้อย นี่ค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าเลาะเรียบร้อยแล้วก็เอาคอเดิมนะคะ อันนี้ เป็นวิธีการของตุ๊กนะคะการเอาคอเสื้อที่คอยานคอกว้างเอาเข้าแบบง่ายๆนะคะก็วัดตามคอเสื้อที่เราอยากจะได้นะคะความเล็กความยาวขนาดไหนแล้วก็ นี่ค่ะ ทำการตัดออกเลยนะคะทุกคน วัดตามคอเสื้อที่เราจะเอานะคะแล้วก็ตัดออกเลยแบบนี้ค่ะ แล้วเราจะมาทำการเย็บนะคะ เดี๋ยวเราจะไปทางนี้กัน นี่ค่ะ มืดๆนิดนึงนะคะทุกคน เดี๋ยวตุ๊กจะทำการเย็บนะคะนี่คือคอเสื้อที่ตุ๊กตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝีเข็มธรรมดานะคะทุกคน มองเห็นไหมนี่ตุ๊กจะเย็บ คอก่อนนะคะเพื่อให้ติดกัน เห็นชัดไหมคะทุกคน เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่ง วันนี้ครึ้มๆนิดนึงนะคะก็เลยไม่ค่อยจะชัดเท่าไหร่ ตุ๊กก็จะเย็บคอก่อน นี่ค่ะ เย็บเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนแสงเยอะไปนะคะแป๊บนึงเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นคอเสื้อแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เอามาเย็บใส่ตัวเดิมที่เราเลาะออกนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะเย็บแล้วนะคะ ตะเข็บที่เราเย็บเมื่อกี้จะอยู่ติดกับช่วงตะเข็บไหลนะคะ ตะเข็บจะชนตะเข็บนะคะทุกคนตุ๊กไม่มีจักรโพ้งนะคะ ทุกคนจะไม่ค่อยได้เก็บรายละเอียดนะ ก็จะเป็นแค่เย็บเย็บวนไปรอบๆจนสุดนะคะทุกคนนี่ค่ะ ตุ๊กได้ใส่คอเรียบร้อยแล้วนะคะ คอเสื้อนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ตุ๊กได้ใส่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคน ตัวนี้ตุ๊กจะไม่ได้กันลุ่ยนะคะ คือตุ๊กไม่มีจักรโพ้งนะคะ ถ้าใครมีจักรโพ้งก็โพ้งริมนะคะ จะได้เก็บรายละเอียดงานให้ดูละเอียดมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะล้มคิ้วนะคะทุกคน เพื่อเก็บรายละเอียดนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นวิธีการของตุ๊กนะคะ วิธีเอาคอเสื้อนะคะ จากคอเสื้อที่ยาวแล้วก็คอเสื้อลึกนะคะ แก้เป็นคอเสื้อให้เล็กลง ก็จะประมาณนี้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะทุกคน ตุ๊กเย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูทางนี้กันค่ะ นี่ค่ะ คอเสื้อที่ใหญ่ยานแล้วก็ลึกนะคะ ตอนนี้กลายเป็นคอเสื้อเล็กเรียบร้อยแล้วค่ะ วิธีการของตุ๊กนะคะ ง่ายๆทุกคนฝากติดตามคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะ ว่าตุ๊กจะพาทุกคนมาเย็บอะไรนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะ